เทปนี้ผม อยากเอามาแปลเพื่อที่จะ ให้กำลังใจกับ เพื่อนเพื่อนคริสเตียนที่อาจจะเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าในบ้านในคนเดียวนะครับ แล้วก็ แล้วก็อาจจะพยายามประกาศหรือว่าเชิญชวนคนที่เรารักในบ้าน เท่าไหร่เขาก็ไม่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วแล้วเพื่อนๆอาจจะมีญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะ ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ แล้วมันทำให้เกิดความเศร้าแล้วก็ รู้สึก สงสาร ญาติพี่น้องของเราที่เสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะรู้จักกับพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นบทความที่น่าสนใจมากนะครับ คือเป็นบทความที่ เขาสื่อสารว่า มัน มันมีข้อพิสูจน์ในพระคัมภีร์ไบเบิลว่ามีโอกาส แน่ๆที่จะมีการ เชื่อในพระเยซูหลังจากที่คนคนนั้นสิ้นชีวิตไปแล้วนะครับ ซึ่ง <coughs> เพจเนี้ยค่อนข้างที่จะ เอาพระคัมภีร์มาตีแล้วก็อธิบายได้อย่างมีตรรกะมากพอสมควรนะครับ ไม่ใช่การแถแต่ว่าเป็นการโฟกัสข้อพระคัมภีร์ที่เป็นข้อพิสูจน์นะครับ ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราถูกสอนในพระคัมภีร์จากคริสตจักรมาหลายปีนะครับ ก็คือเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะค้นคว้าด้วยตัวเองได้มากนัก เพราะ เพราะว่า อาจจะมีความจำกัดทางด้านภาษาหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องแบบนี้สมัยก่อน ผมก็ไม่กล้าเอามาแบ่งปัน เพราะว่า ไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ปัจจุบันพอผมสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็การเขียนในเชิงที่มันมีความคิดที่มันมีตรรกะ ที่มีเหตุมีผลอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ากล้าเอามาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าจะหนุนใจ คริสเตียนจำนวนมากนะครับที่ เชื่อพระเจ้าอยู่คนเดียวในครอบครัวนะครับ ก็คือว่านี่คือข้อพิสูจน์ทางไบเบิลที่บอกว่า ผู้ยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย มีข้อพระคัมภีร์ที่บ่งชี้ว่าเขาสามารถรับความรอดหลังความตายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาแปลข้อความ จากเพจนี้กันนะครับ <coughs> อันนี้ก็เริ่มต้น ข้อความของบทความนี้นะครับ ก็คือซันโตพี่ชายของฉันเนี่ยตายไปโดยที่เขาไม่ได้สารภาพความเชื่อในพระเยซู เขาจะ ยังเป็นผู้หลงหายอยู่หรือเปล่า ก็อันนี้คือเป็นคำถามที่ที่เจ้าของเพจถูกถามมานะครับ อ่าเขาบอกว่า ถ้าคนที่คุณรักตายไปโดยปราศจากความเชื่อในพระเยซูแล้วอย่างไร พระคัมภีร์เนี่ย uh, does the Bible clearly say that those who die lost can come to faith in Jesus after death คือ มีข้อพระคัมภีร์ไหมที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าเขาเหล่านั้นที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูตอนมีชีวิตอยู่เขา เขาสามารถที่จะมาถึงความเชื่อในพระเยซูหลังความตายได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปกติ โดยทั่วไปในยุคปัจจุบันที่ ความเข้าใจของคริสเตียนส่วนมากมักจะเข้าใจว่าโอกาสที่จะรับความรอดเนี่ยมันหยุดหยุดลงแล้วตอนที่เขาตายนะครับนี่คือความเข้าใจของ คริสเตียนส่วนใหญ่ที่อาจจะ อาจจะพลาดหรืออะไรบางอย่างไม่รู้ฮะแต่ว่า พอมันมีโลกของการถกเถียงทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีการเปิด สมองหรือเปิดความเข้าใจใหม่ๆมากขึ้นนะครับ คุณซานโตเนี่ยก็ ก็เป็นคริสเตียนมานานแล้วครับเขาขุด แกะออกมาเปิดเผย พิสูจน์ให้เราดูนะครับ อ่าก็คือความหมายก็คือว่าถ้าเราเข้าใจว่ามันหมดโอกาสที่จะรับความรอด ตอนที่เขาตายไปแล้วหลังความตายจะไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันใช่อย่างนั้นไหมแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามจากที่เราเข้าใจว่า หมดสิทธิ์แล้วหลังความตายเพราะมันมีมันมีตัวอย่างอย่างเนี้ยในไบเบิลว่าหลังความตายเนี่ย สามารถมีโอกาสได้รับความรอดได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า Bible writer assume that people can come to faith after death เพราะผู้เขียนไบเบิลก็คืออาจารย์อัครทูตเปาโลหรืออาจารย์เปาโลเนี่ยได้ตั้งสมมติฐานว่า ผู้คนเนี่ยสามารถมาถึงความเชื่อในพระเจ้าหลังความตายได้ให้ผมเนี่ยสำแดง เรื่องที่เป็นเรื่องที่ อาจารย์เปาโลเนี่ยได้บอกเกี่ยวกับความรอดของอิสราเอลในหนังสือหนังสือโรมนะครับอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับเขาบอกอย่างนี้ว่า เปาโลเนี่ยได้บอกว่า อิสราเอลส่วนใหญ่ในเวลานั้นไม่ได้รับความรอดในเวลานั้นในขณะที่ท่านเขียน พระธรรมโรมนะครับพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าพี่น้องของข้าพเจ้าหัวใจของข้าพเจ้าปรารถนาและอธิษฐานต่อพระเจ้าสำหรับคนอิสราเอลเพื่อเขาจะได้รับความรอด เปาโลเนี่ยได้ ได้มีโอกาสที่ได้พูดสองสามประโยคซึ่ง the only way person can be saved ก็คือเปาโลเนี่ยสื่อสารว่า หนทางเดียวที่ผู้คนเนี่ยจะได้รับความรอดก็คือโดยความเชื่อในพระเยซูสิ่งนี้ก็ ประยุกต์ใช้กับชาวอิสราเอลและคนต่างชาติด้วยนะครับพระคำพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงสิบข้อพระธรรมโรมบทที่สิบ ข้อที่เก้ากับสิบสองนี่เขียนอย่างนี้ว่าเพราะว่าถ้าท่านสารภาพด้วยปากว่าพระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเชื่อในหัวใจของท่านว่าพระเจ้าทรงชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดเพราะ ไม่มีความแตกต่างระหว่างชาวยิวและชาวกรีกเพราะว่า องค์พระเจ้าองค์เดียวคือองค์พระเจ้าของทุกคน bestowing his riches ก็คือเหมือนกับว่าให้ความมั่ง มั่งคั่งของของพระองค์อ่ะกับทุกคนที่ร้องเรียกหาพระองค์นะครับเหมือนให้ความช่วยเหลือและความรอดอะไรประมาณนี้ละมั้ง bestowing นี่ผมไม่แน่ใจแปลว่าอะไรนะ ก็คือดังนั้นแล้วเนี่ยชาวอิสราเอลส่วนมากก็ยังไม่ได้รับความรอดณเวลานั้นนะฮะแล้วก็หนทางเดียวที่เขาจะรอดก็คือผ่านความเชื่อในพระเยซู นะครับน่าน่าเศร้าที่ คนอิสราเอลในเวลาของอาจารย์เปาโลเนี่ยได้ปฏิเสธพระเยซูนะครับ โรมบทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าแต่ ว่า อิสราเอลเขาพูดว่า all day long I have held out my hand to a disobedient and contrary เหมือนกับตรงนี้น่าจะเป็นประโยคที่พระเจ้าตรัสว่า วันทั้งหมดซึ่งพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับ พยายามดึงมือของพระองค์เพื่อที่จะไปสู่ผู้ที่เป็นบุคคลที่สับสนแล้วก็ไม่เชื่อฟัง อาจารย์เปาโลในบทที่สิบเอ็ดเนี่ยพูดอีกครั้งหนึ่งว่าอิสราเอล เนี่ย ได้หลงหายเพราะเขาไม่ได้เชื่อในพระเยซู โรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบบอกว่านี่คือความจริงที่เขานั้น เหมือนกับแตกหักเพราะความไม่เชื่อของเขาแต่ เขาบอกสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่จุดจบของ คนอิสราเอลที่ไม่ได้เชื่อเพราะว่าสถานะของความหลงหายของพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่สถานะถาวรนะฮะก็คือมันเหมือนกับ ไม่ใช่ไม่รอดถาวรอะไรประมาณนี้นะโรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามนี่บอกว่าและเมื่อพวกเขาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ใช้ความเชื่อเนี่ยเขาก็เหมือนกับ เอ่อหมายถึงว่าพอคือความไม่เชื่อของพวกเขาไม่ได้ทำให้พระเจ้าไม่สามารถมีอำนาจที่จะช่วยให้เขา รอดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ดังนั้นความเชื่อในพระเยซูแม้ความเชื่อในพระเยซูเนี่ยเป็นความจำเป็นสำหรับ คนอิสราเอลที่ไม่เชื่อเพื่อจะรับความรอดเนี่ยและสิ่งนี้ก็ยัง ยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับพวกเขา ในความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์เปาโลเนี่ย ได้พูดว่าประโยคนี้สำคัญนะฮะ ความเป็นจริงอาจารย์เปาโลได้พูดว่า ชาวอิสราเอลทั้งสิ้นในวันหนึ่งจะมาถึงความเชื่อในพระเยซูเห็นคำว่า all Israel ไหมฮะคำว่า all Israel เนี่ยมันหมายถึง all จริงๆนะซึ่งบางคนก็จะชอบแถว่ามันไม่ใช่นะฮะแต่เจอคำนี้ต้องต้องขีดเส้นใต้เลยคำว่า all นะฮะ โรมบทที่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้เขียนว่า <clears throat> a partial hardening has come upon Israel มีความหนักบางส่วนมา ลงบนชาวอิสราเอลจนกระทั่ง มีการเติมเต็มของชาวต่างชาติที่เข้ามาถึงและจะเป็นเช่นนี้คนอิสราเอลทั้งสิ้นจะได้รับความรอด เปาโลเนี่ยชัดเจนว่า ผู้เชื่อที่หนักและสูญเสียเนี่ยที่เป็นผู้ปฏิเสธ ที่เป็นชาวอิสราเอลที่ปฏิเสธพระเยซูเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยวันหนึ่งเขาจะได้รับความรอดนั่นคือเขาทั้งหมดก็คือคนอิสราเอลนะครับ เมื่อ แล้วเมื่อไรล่ะที่ชาวอิสราเอลเนี่ยจะกลับมาในความเชื่อ แล้วเมื่อไหร่ชาวอิสราเอลทั้งสิ้นเนี่ยจะกลับมาถึงความเชื่อในพระเยซูและได้รับความรอด โรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าเนี่ยมีคำตอบนะครับบอกว่า A partial hardening has come upon Israel คือความหนักยากตกลงมาเหนืออิสราเอลจนกระทั่งมีการเติมเต็มของชาวต่างชาติที่เข้ามา แล้วจะเป็นเช่นนี้คนอิสราเอลทั้งสิ้นจะได้รับความรอด ดังที่มันถูกเขียนในพระคัมภีร์ว่าผู้ปลดปล่อยจะมาจากซีโยน และเขาจะ เหมือนกับทำให้ความ ungodliness ออกจาก ยาโคบอะไรประมาณนี้ฮะ โอ้เยี่ยมเลย หมายความว่าไง หมายความว่า on Israel ก็คือว่า on Israel come to faith in Jesus only after all the Gentiles have come to faith in Jesus ก็คือว่าคนอิสราเอลทั้งหมดนะครับจะมาถึงความเชื่อในพระเยซู หลังจากที่คนต่างชาติทั้งสิ้นเนี่ย ได้มาถึงความเชื่อในพระเยซูแล้ว นี่ยังเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จนกระทั่งคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถึงความเชื่อนะครับ ในความเฉพาะเจาะจงเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่า ทุกคนเนี่ยที่ ทุกคนที่เป็นชาวอิสราเอลที่หลงหายเนี่ยจะเข้ามาถึงความเชื่อในพระเยซูเมื่อพระองค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ At this point in the time of Jesus will banish ungodliness ก็คือหมายถึงว่า ณ จุดนี้ในเวลาของพระเยซูจะ banish นี่ไม่น่าจะว่าขับไล่แบบขับไล่ความไม่ไม่เป็น ไม่เป็นความดีงามอะไรประมาณนี้มั้งจากยาโคบนะครับ Now get this เมื่อเรารู้ว่าคนอิสราเอลแต่ละคนทุกๆคนเนี่ยจะรับความรอดหลังจากคนต่างชาติทั้งสิ้นเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยได้มาถึงความรอดเมื่อนั้นพระเยซูจะกลับมา and since this has not yet happened แต่สิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่านั่นคือสิ่งหนึ่งก็คือคนต่างชาติ จะต้อง ได้รับความรอดนะครับ สิ่งนี้หมายความว่า ความรอดของคนอิสราเอลที่ไม่เชื่อทั้งหมด ยังเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งนี้ก็คือว่าพวกเรารู้ว่า คนอิสราเอลที่ไม่ได้เป็นผู้เชื่อที่หลงหายทั้งสิ้นเนี่ยจะได้รับ ความรอดในอนาคต พวกเรารู้ว่า we also know that for the past uh, uh, twenty thousand years มั้ง twenty hundred year อะไรประมาณนั้นมั้งอ่าก็คือว่า สองพัน ปีผ่านมาแล้วเนี่ยคนอิสราเอลส่วนใหญ่ก็ตายโดยที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซู พวกเรารู้อย่างนี้นะครับ และ and we even know that they can only be saved by coming to faith in Jesus และพวกเราก็รู้อีกว่าในเงื่อนไขนี้พวกเขาทั้งหลายที่เป็นคนอิสราเอลจะได้รับความรอดก็โดยการมาในความถึงความเชื่อในพระเยซูนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ตายในฐานะที่ไม่เชื่อจะ มีวันหนึ่งที่เขาได้รับความรอดและ เมื่อเขาจะได้รอดด้วยการความเชื่อในการมาเชื่อในพระเยซูเท่านั้น ดังนั้นแล้วสิ่งนี้เนี่ย หมายความว่าคือหมายความว่าเงื่อนไขที่คนจะได้รับความก็คือต้องมาเชื่อในพระเยซูใช่ไหมครับแต่ว่าคนเขากำลังสรุปจากตรรกศาสตร์คือวิชาคือคิดแบบนักคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยตรรกะ ก็คือ คนอิสราเอลส่วนใหญ่ตายไปโดยไม่ได้เป็นคริสเตียนหรือว่าไม่ได้เป็นผู้เชื่อเนี่ยแต่พระเจ้าบอกว่าทุกคนที่เป็นคนอิสราเอลจะต้องได้รับความรอดเนี่ยก็หมายความว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าในหลังความตายเขาไม่ได้มาถึงความเชื่อในพระเยซูหลังความตายถูกต้องไหมครับนี่คือเป็นตรรกะง่ายๆเลยที่พระคัมภีร์สื่อสาร ดังนั้นแล้วเนี่ยพอลก็เลยเหมือนกับจี้ไปที่จุดนี้ว่า ในขณะที่เราเห็นเช่นนี้เนี่ยความรอด นั้นจะมาถึงคนอิสราเอลได้ก็โดยความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเขากำลังจะสรุปว่าถ้าอิสราเอลทุกคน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 เนี่ยจะได้รับความรอดเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น ได้โดยการรวมผู้ไม่เชื่อและ คนอิสราเอลส่วนใหญ่นั้นได้ตายลงไปในฐานะที่ยังไม่ได้เชื่อเลยอ่ะ ดังแล้วดังนั้นแล้วเหมือนคนอิสราเอลทุกคนผู้ได้ตายในฐานะที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูเนี่ย จำเป็นต้องมาถึงความเชื่อหลังความตายถูกต้องไหมครับนี่คือตรรกะที่มันมีเหตุผลมากๆคือมันมีตรรกะนะเอออะไรเงี้ย นี่เขาบอกว่า สิ่งที่เขาเขียนมาสรุปทั้งหมดนี่คือตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับจริงๆ คงจะมีอันเยอะเยอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดที่พระคัมภีร์ตอบคำถามนี้นะครับ There is not one statement in the New Testament that said that coming to faith cannot take place after death คือเขากำลังสื่อสารว่าไม่มีสักประโยคหนึ่งในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ที่บอกว่าการมาเชื่อมาการมาถึงความศรัทธาหรือความเชื่อในพระเยซูเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้หลังความตายไม่มีสักประโยคหนึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ จริงๆ in fact คือในความเป็นจริงแล้วเราได้เห็นสิ่งนี้ว่า coming to faith in Jesus after death is assumed in the Bible ก็คือว่าการมาถึงความเชื่อในพระเยซูหลังความตายนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในพระคัมภีร์ไบเบิล assume คือเป็นสมมติฐานในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับสิ่งที่ผู้เขียนบทความเขาต้องการสื่อสารนะครับก็คือว่า ในสุดแล้วทุกคนอ่ะ จะเชื่อตอนมีชีวิตหรือหลังความตายเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะ กลับไปหาพระเจ้าอะไรเงี้ยเพราะพระเจ้าเป็นความรักและพระเจ้า ต้องช่วยทุกคนอยู่แล้วไม่งั้น พระเยซูจะเป็นพระผู้ช่วยรอดของ มนุษยชาติได้อย่างไรนะครับที่อันนี้คือจากการที่ผมศึกษา คริสเตียนที่เขามีมุมมองแบบ inclusionism เนี่ยมา สามสี่ ปีนะครับผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆในนักเทศ ที่พื้นฐานดั้งเดิมเขาไม่ได้เชื่อแบบนี้นะเขา shift มาเป็นความเชื่อแบบนี้แล้วสื่อสารสิ่งเหล่านี้ผ่านโซเชียลมีเดียเยอะขึ้น มีการเติบโตในความคิดในลักษณะเยอะขึ้นในต่างประเทศมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยมันมีความที่มี logic มากแล้วก็รู้สึกว่า มันใช่อ่ะเออในความรู้สึกลึกๆก็คือเออเนี่ยมีเหตุผลมากๆนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรับประโยชน์จากการแปลบทความตรงนี้มากๆนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ สวัสดีครับ